ศรัทธาตนมาถึงซึ่งสถานี อ๋อ สวัสดีครับ ที่นี่สถานีวิทยุใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับใช่แล้ว นางก้อนกับนางก้อนแม่เอ้ยมาติดโตเข้าเลยเหรอพี่ นางได้กับนาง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  วันหนึ่งยี่สิบบาทผมกิดกับพี่ วัว กิดแพงเจินเดี๋ยว นี่น้องเป็นผู้จัดรายการอยู่กับกับกับผมเลยกับจัดรายการ เคยนายเจ้าโตหลักบ้านนี่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่นายเจ้าโต เออ เคย ผมตะวินกับตะวินโอ้โห แม่เอ้ยน้องวิน ช่วยที่น้องช่วยที่อย่างนี้ได้ยุ่ง ไอ้เรื่องช่วยไม่แปลกครับแต่ว่าวันหนึ่งต้องยี่สิบครับ ว้า จะช่วยหรือวันหนึ่งยี่สิบ ช่วยเอาช่วยเอาตั้งคุณนี่ครับอ๋อ เชิญเข้าใจ คุณประกาศในรายการนี้ไม่ทราบกับรายการชาวใต้อ่ะ โอ้น้องเลยนะที่เล่นเจียวเจียวอยู่ทุกวันในวิทยุกับผมนะครับ แต่ว่าเล่นไงหน้ากว่างมั่งที่น้องพูดดูซึกว่าปิดเลย เล่นไม่ไกลโต๊ะน้อง ที่ทำพลื้อกับลึงลังกันผมเรียบร้อนกันในพิษพลาดไปบ้างเล็กน้อย ไอ้เรื่องตั้งจันไม่เชื่อได้แต่น้องเล่นฝ่ายควร เรื่องตั้งจันไม่เชื่อได้แต่น้องเล่นฝ่ายควร เล่นนายโมยเป็นนายโมย โรงเรียนเป็นโรงเรียน น้องผู้ทำจัดเจนมั่งที่ทำเพื่อกับพิษพลาดไปบ้างเล็กน้อยอย่างไรไม่ทราบครับ คือไม่ความว่ากว่ายิ่ง เอ่อ ดาวิดันได้กิจจัดการแข่งขันกีฬาครั้งใหญ่ขึ้นภายในประเทศนั่น การนี้หมายความว่าแกนั้นต้องการที่จะให้ประชาชนทุกคนที่เล่นกีฬาเป็น ทั้งประเทศเข้ามาทำการสมัครเพื่อแข่งขัน ถ้านักกีฬาคนไหนชนะเลิศแกจะรางวัลของขวัญนั้นมีค่า นักกีฬาทุกคนที่เข้ามาทำการแข่งขันจะได้รับแจกของชำร่วยทุกคนเพื่อน้องเข้าใจอยู่ แต่ต่อได้ไม่ทราบกับเราวันที่สิบห้าเดือนหน้านี้ เราวันที่สิบห้าเดือนหน้านี้ไม่ความหมายประชาชนมาทั้งประเทศมาทั้งประเทศอ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อย ผมจะประกาศประโคมข้าวให้คนรู้กันทั้งเมืองเลยอ่าถ้าวันนั้นตกลงครับขอบคุณมากน้องนะเรื่องเงินเรื่องทองคอยมาใช้กันน้องเล่งไปคนเดี๋ยวไม่ปลื้มผีไม่เบี้ยวนี่ อ่าเออตกลง การข้าวการบ้านการเมืองอะไรกันพวกเรา เออพวกโยธามาก่อสร้างทางนิเวศ ไอ้ชนสาเบตัวดินแดนแควนเวียงย้าย ประกาศข่าวกีฬาอึ้งตราชัยจะตั้งกรุงไกลชัยยา เพราะเรื่องข้างหน้ามันยังยาว จะตั้งกรุงไกลชัยยา ข่าวกีฬา ก็ได้แพร่สะพัดไหลรั่ว ไปสู่บรรดาประชาชนทั้งประเทศ บรรดาเราประชาชนทั้งหลายดีอกดีใจกันเป็นอันมาก ที่ตนเองจะได้มีโอกาสไปแสดงความสามารถในท้องสนามหลวง ในการเล่นกีฬาประชาชน นักกีฬาทุกรุ่นทุกคน ทุกทีม ได้ฟิตตัวกันทั้งประเทศ เพื่อทุกคนถือว่า หากกำเอาชนะเลิศได้ในท้องสนามหลวง ก็คงจะเป็นนักกีฬาที่ชื่อดังแน่ ฉะนั้นบรรดานักกีฬาที่อยากดังทั้งหลาย ก็ได้เตรียมตัวกันทั่วทั้งประเทศ แต่ทีมใดคนไหนจะเป็นผู้ชนะเลิศเอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพหาความสำราญต่อไปเลยครับ ที่นี่เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านหาดสำราญ ยังมีกระท่อมน้อยเล็กๆหลังหนึ่งเป็นกระท่อมน้อยหลังโกโรโกโส กระท่อมน้อยหลังนี้ เป็นเรือนพักของสมเด็จพระนางเจ้าที่บุปผา ฟ้าหญิงมาลินี ขุนพลวุฒิไกรและนายวุฒากาศซึ่งได้เป็นลูกชายท่านขุนพล พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านอาจจะสงสัยกันเป็นอันมากว่า ทำไมที่สมเด็จพระนางเจ้าที่บุปผามาอยู่ในกระท่อมน้อยหลังนี้ เราจะเล่าประวัติให้พ่อแม่พี่น้องท่านได้ทราบเถอะว่า พระนางที่บุปผาอดีต ก็ได้เป็นมหาราณีของราชาเทพโหน แห่งราชอาณาจักรพยุหคีรี เมื่อพระนาง ได้ทรงพระคัลภา ฟ้าหญิงมาลินีได้เพียงสามเดือน บ้านเมืองได้บังเกิดจลาจลขึ้น จับองค์พระราชาทรงพระชนจับสมเด็จพระนางเจ้าที่บุปผาในประเทศ ท่านขุนพลวุฒิไกร ผู้ที่มีความจงรักภักดีแด่พระนางได้ติดตามพระนางมาด้วย มาอยู่กันณสถานที่หมู่บ้านหาดสำราญ จนพระนางเจ้าที่บุปผา ได้ประสูติราชธิดาคือฟ้าหญิงมาลินี ขณะนี้ฟ้าหญิงมาลินีโตขึ้นมาเป็นสาวแล้ว ท่านขุนพลวุฒิไกรก็ได้มามีลูกชายคนหนึ่ง ชื่อนายวุฒากาศแต่วันนี้ภรรยาก็สูญสิ้นชีวิตไปเสียแล้ว ทุกวันเวลาที่สมเด็จพระนางเจ้าที่บุปผามักจะบ่น ถึงเรื่องชีวิตครั้งอดีตเสมอ จึงทำให้ฟ้าหญิงเนี่ยสงสัยอย่างยิ่ง เมื่อแม่นึกคิดแล้วถึงชีวิตในครั้งเบื้องหลังนะนุ้ย เมื่อแม่นึกคิดมาถึงชีวิตในครั้งเบื้องหลัง สาวใช่จังที่เราเกิดมา ไม่น่าเลย กรรมแท้แต่ที่แม่ได้สร้างนะนุ้ย ถ้ารู้มาว่าปางไหน แล้วน่ารักใจที่เราเกิดมา นิจจา สำหรับแม่ไม่เคยคิดสักนิดเลยว่าแม่กับท่านชายจะต้องทุกข์ เอ้ยนอนลูกระทม ลูกแม่ มาลีนีแม่ไม่เคยคาดฝันเลยนะลูกนะว่าชีวิตของเธอเลยแม่ จะต้องมาระกำลำบากอย่างนี้นะลูกนะ เมื่อก่อนเราอยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองเราอยู่ในปราสาทราชวังเรามีแต่ความสุขตลอดกาล ไม่นึกไม่ฝันเลยนะลูกนะว่าจะมาตกอยู่อย่างนี้ แม่จ๋าทุกวันเวลาที่แม่บ่นในเรื่องนี้เสมอ ว่าเมื่อก่อนเราอยู่มีความสุขเราอยู่สนุกสนานเราอยู่สบาย แม่ลองบอกกับลูกหน่อยสิคะว่าเมื่อก่อนเราอยู่ที่ไหน อยู่ประเทศชาติบ้านเมืองใดอยู่ปราสาทราชวังไหน ใครเป็นผู้ให้กำเนิดของหนูใครผู้เป็นพระบิดาผู้บังเกิดเกล้า แม่จ๋าแม่อย่าบ่นอยู่เลยนะแม่นะลองบอกลูกหน่อยสิคะเสด็จแม่ ลูกอยากจะรู้และอยากจะทราบจริงๆนะคะ ลูกรัก ยังไม่ถึงเวลาก่อนเลยลูกถึงเวลาวันใดแล้วแม่จะบอกกับเธอเอง โธ่แม่จ๋าแม่บ่นอยู่เสมอว่า ไม่ถึงเวลา ไม่รู้หรือเปล่าว่าเวลาแม่บ่นอย่างนี้ลูกอยากรู้อยากทราบเหลือเกิน แล้วทำไมที่แม่ต้องถ่วงเวลาลูกไว้ ให้มันถึงเวลาก่อนสิลูก ถึงเวลาวันใดแล้วเธอไม่ต้องถามแม่บอกเอง โธ่แม่แล้วเมื่อไรจะถึงเวลาเหรอคะ ยังก่อนนะจ๊ะถึงเวลาวันใดแม่บอกเอง โธ่แม่รู้หรือเปล่าเวลาแม่บ่นแล้วยุลูกอยากทราบเหลือเกิน ลุงจ๋าลุงพอจะรู้บ้างหรือเปล่าคะช่วยบอกหลานหน่อยดิจ้ะลุง ควาหญิงที่เคารพ ยังไม่ถึงเวลาคนหญิงถึงเวลาวันใดเลยลุงบอกเองหญิงไม่ต้องกระตือรือร้น เรื่องราวทั้งหมดความเป็นมาครั้งอดีตนะลุงจะเล่าโดยละเอียด แต่ในเมื่อยังไม่ถึงเวลาก็หญิงเฉยๆไปก่อนเถอะ แล้วทำไมที่ลุงกับแม่นี่พูดเหมือนกันเลย แม่จ๋าช่วยบอกหนูหน่อยดิคะ ว่าใครเป็นผู้ ผู้เป็นพระบิดาของลูกลูกอยู่ที่ไหนทำไมมาอยู่อย่างนี้ให้มันถึงเวลาก่อนสิลูกโธ่ถามแล้วให้ถึงเวลา ลุงช่วยบอกหน่อยสิคะให้ถึงเวลาก่อนสิหญิงถึงเวลาวันใดเลยลุงบอกเอง แล้วเมื่อไรจะถึงเวลาละพ่อ ก็ยังก่อนสิไอ้กาด พูดแล้วไม่ถึงเวลาพูดแล้วไม่ถึงเวลา รู้หรือเปล่าว่าเวลาพ่อกับเด็กป้าบ่นถึงเรื่องนี้พวกเราอยากรู้อยากทราบเหลือเกินแต่ครั้นเวลาถามไม่ถึงเวลาไม่ถึงเวลา แล้วเมื่อไรจะถึงเวลาละพ่อ อ๋อ ไอ้กาด <laughs> มึงจะเด็กพ่อของมึงแล้วเหรอก็ไม่แน่นะเว้ย ถามไม่ยอมบอก พูดแล้วไม่ถึงเวลาไม่ถึงเวลาแล้วเมื่อถึงเมื่อถึงเวลาเมื่อไร บอกหรือไม่บอกอ่ะ อ๋อถึงเวลาก็กูบอกแล้วสิไอ้กาด บอกก็บอกแล้วเราจะได้รู้ เอามาถึงเวลาคนที่ไม่ถึงเวลาเราบอกยังไงอ่ะพูดแล้วไม่ถึงเวลาไม่ถึงเวลาไม่รู้ก็ว่ามาดิอ้าว ไอ้กาดเนี่ยมันแปลกเว้ย จากร้อยอะพูดถึงไอ้กาด ไม่รู้เรื่องกับพอมันก็วาดไปหน้า มีเรื่องเลยก็ไอ้มันกาด เรียกเพื่อนไอ้มันกาด ก็วายอุตตากาดไอ้เต็ง ไม่กูเรียกไอ้มันกาด แล้วถ้าพูดถึงบรรดาเด็ก ให้ชนไม่เลื่อยมันกาดไอ้นู่นนี่ ตายโอ้ง พอดีมันเห็นว่าผมมันเป็นคุณพลกัน คนนี้ก็ลูกคนใหญ่เลยทวนมาการุณนังเฟ จริงไงนู่นเล่ไม่ไกลกลบเจ้าเม็ดไม่รวมปันรุย ก็ผมมันได้เป็นใหญ่เป็นโตผมมันมีตำแหน่งหน้าที่ดีๆเลย โลกไม่ใจใบแรงไงนู่น ตายโอ้มันจงดงไม่เลื่อยขาด กูถ้าพูดถึงอะไรมันขาดกูเกรงใจเลยนู่นตายโอ้ เกรงใจเปลือโอ้ เรื่องมันยั่งเลยนู่นตายโอ้ วันนั้นกูมาแต่เล่รายการห่วงนน กันนี้มานอนรับอยู่ว่านอกชาติ กันนี้พอดีมันจากไอ้โทกลมกัน กูก็รับเอานัด ก็พอลุ่มเที่ยวก็พอไอ้นอนคู่กันกู กันนี้มันไปห้าเชือกในโลดมาแต่ในไม่รวยหนุ่ยเช่น ในโลดนั้นก็มาเหล็กปล่อยพอตายโอ้ มาตึงจัดการทำบวง ทำบวงก็ใส่ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการ คลอง กลองอะไรกลองว่าไม่ตีนกู พวกตรงเทกิ้วเลยหนุ่ม กลองไว้กลางนึงอ่ะ แต่กลางนึงอ่ะ กลางนึงพวกไว้กับหัวบาโกก หัวบาโกกตรงไหนลาว พวกชัดจำเม็ดเรียบร้อย แต่มันดึงไว้พอตึง จัดแล้วจัดการปลุกกู ลุงเทงเอ้ยยกขึ้นโจรปล้นนั่น กูอำนาจตกใจก็ปลุ้งกันเลยหนุ่ย อันนี้เหมือนว่าเลยนอนคูอยู่นี่ก็พอปลุ้งกันตึงตีนต้องหยุดแล้วหยุดนัดแล้ว หยุดก็ตกใจ ไอ้นู่นหนุ่ยเออเมื่อนี้เล่นลงทางพวก มึงเล่มันดับเปรต ทราบวันแกกูเยียวไม่ออก ตายก กูมันเกรงใจกว่าบ้า นี่กูลาบแล้วถ้าพูดถึงรายการกูไม่ปรำเลยหนุ่ยตายก เด็กพี่แล้วก็เล่นอุบาทแบบนั้น แล้วคนแค่พี่แล้วก็ไปนอนห้อยเด็กอยู่ กูเกลียดเนี่ยหนุ่ยตายโอ้งไปไม่เลยกูไงมันการกูไม่ยุ่งเลย พี่นางครับ ว่ายังไงเลยน้องกาด ในเมื่อถามเสด็จป้าถามพ่อก็ไม่ยอมบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดครั้งเป็นมาก็เราจะอยู่เลยนะพี่นางนะ น้องจะพาพี่ไปไหนนะจ๊ะเราไปเที่ยวสนุกเฮฮากันที่ริมหาดทรายชายทะเลดีกว่าจ้ะพี่ อากาศมันปลอดโปร่งในสถานที่นั้น เราไปในสถานที่นั้นแล้วเรามีความสุขเราอยู่อย่างนี้เราไม่สบายใจก็บ่นกันได้บ่นกันดีเวลาเราถามก็ไม่ยอมบอก แล้วเมื่อไรเราจะกลับมาน้องนะเมื่อเราไปแล้วตอนบ่ายก็เรากลับที่จ้ะพี่ แม่จ๋า แม่จ๋าลูกจะกราบลาแม่ไปก่อนนะจ๊ะแม่ เธอจะไปไหนอะลูกฮะ หนูจะไปเที่ยวสนุกเฮฮากับน้องกาที่ริมหาดทรายชายทะเล แต่เธออย่าไปให้นานนักนะลูกนะ เดี๋ยวแม่เป็นห่วงนะจ๊ะตอนบ่ายให้เธอกลับมา แม่จ๋าลูกจะกลับมาหาแม่เรียบร้อย แม่ไม่ต้องห่วงลูกเลยคะก็ไปสิลูก กราบลาก่อนนะจ๊ะลุง ฟ้าหญิงอย่าไปไงนานนักเดี๋ยวลุงเป็นห่วงไม่เป็นไรแล้วค่ะตอนบ่ายหนูกลับลาก่อนแล้วจ้ะแม่ลาก่อนแล้วจ้ะลุงไปน้อง ลาก่อนครับเด็ดป้า กาด เธอพยายามคุ้มครองพี่นางของเธอให้ปลอดภัยนะลูกนะ เรียบร้อยครับ ผมกราบลาแม่กราบลาเด็ดป้าก่อนลาก่อนละพ่อ ปานเดา ลาก่อนครับนุ้ยช่วยกันระมัดระวังรักษาด้วยนะครับเรียบร้อยครับ ลาก่อนครับ แท้ไงลูกฉันปลอดภัยด้วยนะเรียบร้อยครับ ท่านขุนพลขาเรื่องราวทั้งหมดนี้เราจะบอกเล่าเก้าสิบกับเด็กทั้งสองไม่ได้นะคะใช่พระยาค่ะสมเด็จพระนาง เรื่องราวทั้งหมดนี้จะบอกเด็กทั้งสองไม่ได้เพราะเด็กมันใจร้อนมาก เมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้น อย่างว่าแหละพระนาง เด็กทั้งสองก็จะต้องเดือดร้อนเมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมด แล้วจะคิดกระทำต่อศัตรูโดยที่ไม่มีแผน โดยที่ไม่เข้าใจถึงเหตุผลกลัวอันตรายจะเกิดขึ้นแก่เด็ก แต่พระนางไม่ต้องห่วงราชอาณาจักรพยุหคีรีคงจะเป็นของพระนางแน่สักวันหนึ่งที่เกล้ากระหม่อมจะต้องพยายามกอบกู้มาให้ได้ ดีมากนะคะท่านขุนพล ถ้าฝึกษาสักนี้สำเร็จนี้เธอกลับมาพัก ยังต้องหลักเจ้าที่ปรากนี้จะขามา มาถึงอาจปลายใจพี่สบายนะน้อง บ้า ไม่เดือดร้อน แล้วทองสมานนี้เธอปลื้มใจ ไปนักหนา เราชวนกันเก็บมาจำพวกปลอยมาลังรอยเป็นมาลา ไอ้พอปลื้มมูลา ค่อยกลับไปหาพระชนนี น้องพี่ อากาศในแถวนี้รู้สึกว่าสบายมากนะเธอนะใช่ครับพี่นาง รู้สึกว่าอากาศในแถวนี้สบายเหลือเกิน พี่นางนั่งอยู่แถวนี้ก่อนนะพี่นะ และกาเธอจะไปไหนอะน้อง ผมจะกราบลาพี่นาง ไปเที่ยวสนุกสนานแถวโน้นก่อนนะพี่นะ เธออย่าไปให้ไกลนักน้องนะเดี๋ยวพี่นางเป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอกครับ หากพี่นางมีแผนอันตรายใดเกิดขึ้นเลยเธอจะวิ่งมาช่วยเหลือพี่นางทันเหรอวิ่งมาทันแน่ครับผมรับรอง พี่นางน่ะจะเกิดเรื่องราวอะไรก็ไม่ว่าผมวิ่งมาทันแน่ระยะร้อยกิโลเมตรผมวิ่งเพียงห้านาทีเท่านั้น มาร์กไปเลยเลยครับ ก็ร้อยกิโลวิ่งห้านาทีมันเร็วเกินเร็วว่าลมกรดกับวันนั้น ก็คบก็ผมเร็วกว่านั่นแหละตาเท่ง เกินได้ไรเท่งตายอง มึงมีทางวิ่งพื้นกันร้อยกิโลเมตรวิ่งห้านาทีตาเท่งไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อก็ลองดูดิกับผม วิ่งแข่งกับผมก็ยังได้ ร้อยกิโลเมตรผมต่อยคุณไปแล้วเก้าสิบเก้ากิโลเมตรครึ่ง ร้อยกิโลเมตร ให้กูไปแล้วเก้าสิบเก้ากิโลเมตรครึ่งใช่ยังเลือกครึ่งโลใช่ แหม่ หน้าแพ้เด็กสักทีแล้วกูพอตายอุ้ม ก็มายับประมาทเราปนี้ มึงเคยวิเศษเรื่อยกาเด้อแม่เอ้ยก็มาโอรสพอเอ้ยแม่อืม ให้พอเอ้ยแม่ปรือ กูมันจำในดวงพระหรือไทยกูไอ้หนุ่นตายอ้อม ตัวเท่าอีกก็มาโอรส มันได้วิ่งเร็วปรือนี่ สิบเก้ามันมาได้ช่องเก้ากูอยู่มึงกินอะไรวะนะ อันนี้ข้ากูไม่จะสั้นนี่แหละหนูนี่ กูรู้แล้วแล้วว่ายาวอย่างน้อยต้องซอก มันไม่ใช่ช่องซอกเลย ช่องสามจับอยู่นู่น ไหนอย่าแรง พี่นางครับไม่ต้องห่วงนะพี่นะผมไปไม่ไกลหรอกเดี๋ยวผมจะกลับมาหาพี่ รีบไปดิน้องพี่นางจะรออยู่ที่นี่ครับไปแต่เท่งหนูนุ้ยมาแถวนี้ดีกว่ามาสิ ไปเถอะ แถวนี้เลยมึงกับกู ผมลาก่อนครับ อย่าไปไกลนักนะเท่งนะไม่ไกลครับเดี๋ยวเดี๋ยวมา ถ้าจำยอดใจนี่นังแววก่อย เมื่อน้องน้อยนี่จากไป เป็นแห่งกำของยอดใหญ่ ห้องไม่บายใจเลย แก็บเปลือกลอยมานั่งลอยเป็นดอกไม้ พอใจนู่นให้สบาย น้องสามชายจะจะกลับมาเมื่อไร วันใจเราได้กลับหลังยังกามา กลัวมันดาจะคอยตา อยู่ที่แก่ใหญ่ ยังกว่าคอยหานุชานี่พากลุ่มใจและตั้งยอดใจมาลีนี ยายว่าที่ตามนิยาย ตั้งยอดใจมาลีนี เอ้ยว่าที่ตามนิยาย อันดับต่อมาเราจะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมที่เคารพได้รู้จักกับบุรุษหนุ่มผู้หนึ่ง เขาชื่อนายมรกต มรกตผู้นี้เขาได้เดินทางมาจากภูผาเขียว ซึ่งได้รับคำสั่ง จากผู้เป็นพระราชบิดาเขาว่า ไอ้ก็เดินทางไปยังประเทศชาติพยุหคีรี เพื่อให้เขาไปทำงานอะไรอย่างหนึ่ง แต่ก็จะบอกเล่าเก้าสิบกับใครไม่ได้ว่าเขาจะไปทำงานอะไร แม้แต่เพื่อนรักทั้งสองที่เดินร่วมทางมาด้วยไม่สามารถจะรู้ได้ ว่าเขาจะไปทำงานอะไร ก็เดินรอนแรมมาในป่าดงพงเถื่อนหลายวันด้วยกัน วันนี้ก็มาหยุดนั่งคุยกันอยู่ที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งก็จะนำเรื่องราวอะไรมาสนทนากันขึ้นในที่นี้ติดตามต่อไปเลยครับ